เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Dimension ปี สองพันหนึ่ง สวยๆเลย ขายแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง รถสวยๆเดิมๆพร้อมใช้ ภายในเบาะหนังสภาพดีมากๆนะครับ ฟูๆเลยครับ ไม่ยุบไม่แฟบไม่ขาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า สีสันเดิมบางครับ อาจจะมีซีดมีด้านแดดเลียบ้างนะครับ กับราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทคุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อมาจำ เล่มเอกสารมีให้ครบนะครับ คู่มือบุ๊กสวิตยังอยู่ครบเลย เจ้าของดูแลไว้อย่างดี เครื่อง Vtec นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่องนิ่งวิ่งทางไกลได้สบาย แอร์เย็นเจี๊ยบ มีเพลงฟังเพราะๆครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์แบ็กทั้งซ้ายและขวา พิกัดดูรถอยู่ราชบุรีนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ